กรีซ หรือชื่อเรียกอย่างเป็นทางการว่าสาธารณรัฐเฮลเลนิก เป็นประเทศที่ตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของทวีปยุโรป ตอนใต้สุดของคาบสมุทรบอลข่าน มีพรมแดนทางเหนือติดกับประเทศบัลแกเรีย มาซิโดเนีย และแอลเบเนีย มีพรมแดนทางตะวันออกติดกับประเทศตุรกีอยู่ติดทะเลอีเจียนทางด้านตะวันออก ติดทะเลไอโอเนียนและทะเลเมดิเตอร์เรเนียนทางตะวันตกและใต้ มีประชากรราว 10.7 ล้านคน มีเมืองหลวงคือกรุงเอเธนส์ ซึ่งยังเป็นนครที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ โดยมีเทสซาโลนิกีและเพทรัสเป็นนครที่ใหญ่รองลงมา ชาวกรีกเรียกประเทศตัวเองว่าเฮลลัส ซึ่งภาษากรีกในปัจจุบันออกเสียงว่าแอลลัส โดยในการพูดทั่วไปจะใช้คำว่าเอลเลดา และมักจะเรียกตัวเองว่าเฮลเลเนส แม้กระทั่งในภาษาอังกฤษ ซึ่งคำภาษาอังกฤษกรีซมาจากชื่อละตินว่ากรีเซีย หมายถึงพื้นที่ทางเหนือของกรีซในปัจจุบัน ซึ่งมีกลุ่มคนที่เรียกว่าการิออสอาศัยอยู่ ประเทศกรีซได้รับการยอมรับเป็นต้นกำเนิดของอารยธรรมตะวันตก และยังเป็นต้นกำเนิดของประชาธิปไตย ปรัชญา วรรณกรรมโบราณ ประวัติศาสตร์นิพนธ์รัฐศาสตร์ ทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ โรงละคร และการแข่งขันโอลิมปิก นับตั้งแต่ศตวรรษที่ 8 ก่อนคริสต์ศักราช ชาวกรีกอยู่รวมกันเป็นนครรัฐอิสระหลายแห่งเรียกว่าโพเลอิส ซึ่งทอดยาวจรดทะเลเมดิเตอร์เรเนียนและทะเลดำ ฟิลิปโปสที่ 2 แห่งมาเกโดนีอาได้รวมดินแดนส่วนใหญ่ในปัจจุบันเข้าด้วยกันในศตวรรษที่ 4 อเล็กซานเดอร์มหาราช โอรสของพระองค์สร้างชื่อด้วยการพิชิตโลกโบราณในระยะเวลาอันสั้น ตั้งแต่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนไปจนถึงอินเดีย ก่อนจะเข้าสู่สมัยเฮลเลนิสต์ ซึ่งวัฒนธรรมกรีกโบราณขยายอิทธิพลไปทั่ว ก่อนที่ดินแดนทั้งหมดจะถูกผนวกเข้ากับสาธารณรัฐโรมันในศตวรรษที่ 2 ก่อนคริสต์ศักราช โดยกลายเป็นส่วนหนึ่งของความยิ่งใหญ่ในยุคจักรวรรดิโรมันและจักรวรรดิไบเซนไทน์ ซึ่งได้รับอิทธิพลจากกรีซทั้งในด้านวัฒนธรรมและภาษา คริสตจักรออร์โธดอกซ์ซึ่งถือกำเนิดขึ้นในคริสตศตวรรษที่ 1 ช่วยสร้างเอกลักษณ์ของยุคกรีซสมัยใหม่ และถ่ายทอดวัฒนธรรมกรีกสู่อีสเทิร์นออร์โธดอกซ์ และหลังจากอยู่ภายใต้การปกครองโดยจักรวรรดิออตโตมันในช่วงกลางศตวรรษที่ 15 กรีซได้กลายสภาพเป็นรัฐชาติสมัยใหม่ในค.ศ. 1830 หลังสิ้นสุดสงครามประกาศอิสรภาพ ในช่วงศตวรรษแรกของการก่อตั้งราชอาณาจักรกรีซ ผู้ปกครองอาณาจักรแสวงหาการขยายดินแดนซึ่งประสบความสำเร็จในช่วงต้นศตวรรษที่ 20 ในระหว่างสงครามบอลข่าน ก่อนจะลงเอยด้วยความปราชัยอย่างย่อยยับในสงครามกรีกตุรกี ค.ศ. 1919 ถึง 1922 ซึ่งส่งผลต่อความเสื่อมโทรมของอาณาจักรอีกหลายปี สาธารณรัฐเฮลเลนิกที่สองก่อตั้งขึ้นในช่วงเวลาสั้นๆ ซึ่งเผชิญกับความขัดแย้งทางการเมืองรวมถึงการตั้งถิ่นฐานโดยผู้ลี้ภัยชาวตุรกี ระบอบเผด็จการกษัตริย์มีจุดเริ่มต้นในค.ศ. 1936 และครอบงำประเทศ ซึ่งตามมาด้วยการยึดครองกรีซของฝ่ายอักษะในระหว่างสงครามโลกครั้งที่สอง สงครามกลางเมืองกรีซ และนำไปสู่การยึดอำนาจโดยคณะผู้ยึดอำนาจการปกครองในค.ศ. 1967 อย่างไรก็ตาม กรีซมีอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจสูงเป็นประวัติการณ์ในช่วงทศวรรษ 1950 ถึง 1970 และกลายสภาพเป็นประเทศพัฒนาแล้ว ระบอบประชาธิปไตยได้รับการฟื้นฟูในค.ศ. 1974 การล้มล้างระบอบกษัตริย์ในช่วงเวลาดังกล่าวนำไปสู่การก่อตั้งสาธารณรัฐกรีกที่ 3 ซึ่งกินเวลามาถึงปัจจุบัน ประเทศกรีซประกอบด้วยแผ่นดินใหญ่ในทางทิศใต้ไปจนถึงแหลมบอลข่าน และเกาะมากมายกว่า 3,000 เกาะรวมทั้งเกาะครีต เกาะโรดส์ เกาะไคออส เกาะเลสบอส เซเว่น และหมู่เกาะโดเดคานีส และพวกไซเคลดิกทางทะเลอีเจียน ที่เหมือนกับชาวกรีกบนหมู่เกาะไอโอเนียน กรีซมีแนวชายฝั่งทะเลยาว 15,000 กิโลเมตร และเส้นแบ่งเขตแดนยาว 1,160 กิโลเมตร ราว 80% ของประเทศกรีซประกอบด้วยภูเขาและเนินเขา ด้วยเหตุนี้จึงทำให้กรีซเป็นประเทศหนึ่งในยุโรปที่มีภูเขามากที่สุด ทางตะวันตกของกรีซจะเป็นทะเลสาบและพื้นที่ชื้นแฉะพินดัส เป็นภูเขาทางตอนกลางซึ่งมีความสูงถึง 2,636 เมตร เมื่อพิจารณาดูแล้วภูเขาพินดัสอาจจะมีการขยายออกมาจากเทือกเขาดิเนริสได้ แนวเทือกเขาที่ต่อเนื่องกันกลายเป็นแหลมเพโลพอนนีส เกาะคีรีทา เกาะคีธีรา และเกาะแอนติคีธีรา พบที่จุดปลายของเกาะกรีก ทางตอนกลางและตะวันตกของกรีซเป็นที่สูงชัน มียอดเขาสูงที่แยกออกเป็นหุบเขาลึกมากมาย และมีลำธารระหว่างหุบเขาต่างๆ เช่น ช่องแคบเมเทโอราและวีคอส มีขนาดใหญ่เป็นอันดับสองรองจากแกรนด์แคนยอนในสหรัฐ ยอดเขาโอลิมปัส เป็นจุดที่สูงที่สุดของกรีซคือ 2,919 เมตร เหนือระดับน้ำทะเล ทางตอนเหนือก็ยังมีเทือกเขาสูงใหญ่ๆ ทางตะวันออกของกรีซเต็มไปด้วยทุ่งกว้างมากมาย คือตรงตอนกลางของมาซิโดเนียและเทรซ โวรอสและลาริซาเป็นสองเมืองใหญ่ทางตะวันออกของกรีซ สภาพอากาศของกรีซแบ่งเป็น 3 ส่วนคือทะเลเมดิเตอร์เรเนียน เทือกเขาเอลป์ และเทมเพเรเต้ ภูมิประเทศแบบฝนตกในฤดูหนาวแห้งแล้งในฤดูร้อน อุณหภูมิไม่ค่อยสูง อย่างไรก็ตามมีหิมะตกในกรุงเอเธนส์หมู่เกาะซิกลาดีสหรือเกาะครีตมีสภาพอากาศหนาว เทือกเขาเอลป์ก่อตัวมาจากทางตะวันตกของกรีซ สภาพอากาศแบบสุดท้ายก่อตัวจากทางตอนกลางและทางมาซิโดเนียตะวันออก เทรซเหนือมีอากาศหนาว ชื้นในฤดูหนาวและแห้งแล้งในฤดูร้อนเป็นสิ่งที่มีค่ามากสำหรับกรุงเอเธนส์ที่ตั้งอยู่ระหว่างสภาพอากาศแบบเมดิเตอร์เรเนียนกับเทือกเขาเอลป์ ดังนั้นชานเมืองทางตอนใต้จะมีสภาพอากาศแบบเมดิเตอร์เรเนียน ในขณะที่ทางตอนเหนือมีสภาพอากาศแบบเทือกเขาเอลป์ 50% ของประเทศกรีซถูกปกคลุมไปด้วยป่าที่มีพืชนานาชนิดจากเทือกเขาเอลป์ ป่าสนของทางทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ทะเลรอบๆประเทศกรีซมีแมวน้ำ เต่าทะเล และสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลที่หายากอาศัยอยู่ ในขณะที่ป่าของกรีซเป็นบ้านหลังสุดท้ายของยุโรปตะวันตกที่มีหมีสีน้ำตาล แมวป่า กวางโร แกะป่า สุนัขจิ้งจอก และหมูป่า ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ